สวัสดีครับ ผมเซลแซมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้พามาดูเป็นตัว Nissan xtrail นะครับ ซึ่งโฉมนี้ดีไซน์นี้นะครับ เป็นตัวปี สองพันสิบหก ได้เป็นตัวแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะอ่าแล้วก็ที่สำคัญได้มาเป็นแบบรถเจ็ดที่นั่งด้วยนะ ก็ ใครดูเป็นตัวเจ็ดที่นั่งผมว่าราคาตอนนี้น่าจะค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ได้เป็นแบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ ประตูท้ายไฟฟ้าด้วยอ่าสัญลักษณ์ด้านท้ายนะครับ เขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นตัว X-Trail นั่นเองนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี นะครับหนึ่งคันที่ น่าจะแบบไปกันได้ทั้งครอบครัวนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้วยดีไซน์ตัวรถนะครับ สภาพรถถือว่าค่อนข้างดีนะ มีกล้องมองรอบทิศทางนั่นเองนะครับ ไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านหน้าเนี่ยจะเป็น แอล อี ดี ที่เป็นแบบมีไฟโปรเจคเตอร์มาแบบนี้ด้วยนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลย เป็นรถที่ หมดสัญญาเช่านะครับ จากหน่วยงานหมดสัญญาแล้วส่งกลับคืนมานะครับ ได้เป็นแบบสีเทานะ ค่อนข้างสวยเลย แหลกหลังคาด้านบนนะครับ ก็มีมาให้นะ ถือว่าโอเค ใครอยากจะไปเสริมเติมเพิ่มอะไรนะ ถือว่าคันนี้น่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับคนขับนะ ได้มาเป็นแบบเบาะปรับไฟฟ้านะอ่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพถือว่าสวยเลย เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆเองนะ ประมาณแสนหนึ่งหมื่นโดยประมาณนะครับ แล้วก็พวงมาลัยได้มาเป็นแบบมัลติฟังก์ชันแบบนี้แล้ว แล้วก็เพิ่มเติมอย่างหนึ่งชุดเกียร์นะครับ ได้มาเป็นแบบเกียร์ออโต้ สามารถปรับสองได้นะครับ ปรับขับสอง ปรับขับสี่ได้ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ย ก็จะมีกล้องนะครับ เดิมๆโรงงานเป็นจอเดิมโรงงานมีมาให้แล้ว ถือว่าเป็นอีกรถหนึ่งรุ่นนะครับ ตอนนี้ที่ราคาค่อนข้างดีก็ใครมองหาออปชันนะครับ คันนี้น่าจะถูกใจนะ แล้วก็ผู้โดยสารตอนท้ายนะครับ ก็ดีไซน์นะครับ นั่งสบายนะ เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งถ้าใครไม่มีนั่นก็สามารถพับเบาะลงมาได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นที่เขาเรียกว่าไงที่เท้าแขนนะ มีแอร์สองช่องเพิ่มเติมนะ ถือว่าโอเคนะครับ มีที่ใส่เอกสารหนึ่งช่องสองช่องนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยสามารถวางแก้วน้ำได้ และก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหลังนะครับ เขาก็จะมีเป็นแบบว่า เบาะนะครับ แถวที่สามมีมาให้ด้วย ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่ง นั่งถือว่าสบายนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเราสามารถใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่านะครับ ถ้าใคร มีสัมภาระนะครับ ถือว่าใส่ได้ค่อนข้างโอเค เอ๊ะ ต้องเปิดตรงไหนนะ บริเวณนี้ไหม เดี๋ยวผมขอลองดูนิดนึง อ๋อ นี่ตรงนี้แม่ <laughs> เล่นมุก นะครับ ก็คือจะเป็นท้ายไฟฟ้านะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเรามีสัมภาระเราสามารถวางด้านท้ายได้ หรือเราจะพับเบาะลงไปก็ได้ด้วยนะอ่าถือว่าค่อนข้างโอเค ในส่วนของการพับเบาะนะครับ ก็จะเป็นแบบระนาบเดียวกันนะ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ ใส่สัมภาระไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ผมว่าค่อนข้างโอเค แต่ถ้าเรามี ผู้โดยสารเพิ่มนะ อาจจะพื้นที่ใช้สอยอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ว่า สามารถ ไปกันได้ทั้งครอบครัว ถือว่า เป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับ อเนกประสงค์พอสมควรนะ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ มีใส่ของใส่สัมภาระเพิ่มเติมได้อีกนิดนึง ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะครับ เดิมๆนะ ถือว่าโอเคนะครับ รถไม่ไม่พลิกคว่ำนะ ถือว่ารถหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าปิดจากด้านท้ายก็สามารถปิดจากตรงนี้ได้ด้วย นะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็เผื่อเราถือของถืออะไรอยู่นะครับ เราจะได้ไม่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าไง หนัก นั่นเองนะ ก็เป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้งานเลยทีเดียวนะ กับราคาตอนนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวผมลองพาไปดูภายในกันว่าเป็นยังไง ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงขาจะยาวไปหน่อย นะครับ ภายในนะครับ กว้างขวาง นั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กุญแจนะครับจะมีเป็นแบบนี้มาให้ นั่นเองสัญลักษณ์ของนิสสันนะ ชัดเจน ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ สตาร์ทติดแล้วขึ้นมา welcome จะได้มาเป็นประมาณนี้แบบนี้เลยทีเดียว นะ สวยดีนะ แล้วก็เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะ เห็นไหมเอ่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่า ไมล์กำลังดีเลยนะครับ รถปี สองพันสิบหก ก็มีเป็นรถใช้งานนะครับ แต่ก็เลขไมล์มีขยับขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ผู้โดยสารนะครับนั่งเนี่ยค่อนข้างจะสบาย ค่อนข้างจะ กว้างขวางนะ ภายในค่อนข้างจะโอ่โถงนะครับ นั่งสบายเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญด้านบนไฟเนี่ยเขาก็จะให้มันเป็นแบบ เปิดด้านข้างแบบนี้ได้ ถือว่าโอเคนะครับ มีที่ใส่แว่นตานะ แล้วก็ที่บังแดดนะครับ จะมีที่ กระจกมีไฟมาให้ด้วยอ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นเทคโนโลยีปี สองพันสิบหก รถคันนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะ กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดีไซน์ภายในถือว่า ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ กับราคาตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ ใครมองหาผมว่าถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับระบบเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้มาแบบนี้นะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งเห็นไหม สามารถปรับสองได้ปรับสี่ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นทางแบบลาดชันก็มีระบบตัวนี้มาช่วยเหลือด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็สำหรับกล้องมองหลังนะครับ ตรงเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งก็จะเป็นกล้องมองรอบทิศทางนะอ่ะถือว่า ยังให้เทคโนโลยีในส่วนของการมองรอบทิศทางมาอยู่นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหลังนั่นเองนะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีในส่วนของเรื่อง Navigator มีเรื่อง Map มีเพิ่มเติมมาให้ด้วย ถือว่าโอเคนะ กับตัวรถนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ใครมองหานะครับ ถือว่า คันนี้เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี สภาพโดยรวมถือว่าสวยกริบนะ กับราคาตอนนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้มาเป็นแบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ภายในค่อนข้างจะ กว้างขวางโอโถงเลยทีเดียวนะครับ นั่งสบายสบายถือว่าสบายเลยทีเดียวนะครับ แอร์เย็นฉ่ำถือว่าโอเคผ่านนะสำหรับรถคันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง ห้า ปีด้วยกันนะ อ่า ก็โอเคเลย ตกงวดประมาณเท่าไหร่นะ น่าจะ สามเก้าเก้า น่าจะแตะประมาณ เก้าพัน กว่าๆหมื่นไหม ผมไม่มั่นใจขออนุญาตเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ใครมองหาแล้วกันนะครับ อยากจะชมรถมาดูรถได้เลยนะครับ พิกัดนะอยู่แถวรามอินทรากมที่เจ็ดนั่นเองด้านหน้าผมเนี่ยเป็นถนนใหญ่รามอินทรานั่นเองนะครับอ่ะลืมพูดไปพูดมาแล้วลืมเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูว่าฝากระโปรงด้านหน้าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับด้านหน้านะครับ ลองเช็คลองดูเบื้องต้นแล้ว น็อตนะครับไม่ขยับเดิมๆนะรถเดิมๆนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ รถไม่ชนมาไม่เฉี่ยวมานะครับ ถือว่าเป็นรถหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของโครงสร้างหลักเนี่ยครับแชสซีนะครับ รถไม่เคยแบบชนหนักเข้ามานะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าจะถูกใจเลยล่ะนะครับสำหรับ รถครอบครัวนะ น้ำมันเครื่องไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับสำหรับห้องเครื่องเป็นรถเดิมๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ น่าเล่นกับราคาตอนนี้นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อเงินสดได้นะครับ ใครจัดไฟแนนซ์จัดได้สูงสุดถึง ห้า ปีนั่นเองนะ สภาพรถถือว่าสวยกริบนะครับ ก็ตามการการระยะเวลา แต่ก็ทางบริษัทจะดูแลเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ สภาพวันรับรถนี่ถือว่าสวยแน่นอนนะ ใครมองหานะครับ เข้ามาชมได้พิกัดที่แจ้งไว้รามอินทรากมที่เจ็ดนั่นเองด้านหน้าเนี่ยติดถนนใหญ่รามอินทรานั่นเองนะครับ เดินทางมาไม่ถูกโทรหาผมด้านล่างนี้ได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด นั่นเองนะครับ รับรองได้ว่าถูกใจแน่นอนกับ Nissan X-Trail ปี สองพันสิบหก เป็นตัวขับเคลื่อนแบบสี่ล้อสามารถปรับขับสองได้ปรับสี่ได้ ใครมองหาอยู่ได้รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ ปี สองพันสิบหก กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครมองหาโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่าง ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ศูนย์สองสองเก้าเจ็ด ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมลงไว้นะครับ อาจจะเป็นรถถูกใจแบบคันนี้นะอ่าหรือรถสวยๆ มีแล้วจะรีบมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ สนใจไงฝากกดติดตามด้วยยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปแล้ว สวัสดีครับ